สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ พบกับผมหนุ่มน้อย แม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้เราพามาพบกับเจ้าโคมัตสุ พี ซี สามสิบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็ก ตัวนี้ซื้อเก่านอกมานะครับ วันนี้เราพามา มาชมวิธีการขุด หลุมเสาเข็มนะครับ มาดูกันนะครับว่า ใช้งานได้จริงหรือไม่ยังไงนะครับ สำหรับคนที่มีรถขุดขนาดเล็กก็เอามาดัดแปลง มาเจาะเสาเข็มได้นะครับ ไม่ต้องใช้แรง ในการขุดนะครับ ไม่เหนื่อยด้วย แล้วก็ มันทำงานได้ได้หลายอย่างดีนะครับสำหรับคนที่ว่ามีรถขุด พี ซี สามสิบ นะครับ เจาะได้จริงนะครับ วิธีการเจาะก็เอาหัว ทิ่มไปในดินนะครับ แล้วก็ค่อยๆ รอให้หัวสว่าน กดลงไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ บางที่ดินแข็งบางที่ดินอ่อนก็แล้วแต่หน้าดินนะครับ คอยเลี้ยง control ไว้อย่างดีอย่างเดียวนะครับสำหรับ คนที่ จะทำอาชีพนี้ สำหรับรถขุดรุ่นนี้เป็นรถขุด พี ซี สามสิบ ใช้เครื่องสามสูบนะครับ นี่นะครับ เหมาะกับไซต์งานก่อสร้างนะครับสำหรับตัวนี้ ก็มีลายแยก มามันก็สบายอย่างนะครับ เรามีลูกเล่นให้หลายอย่างนะครับสำหรับ งานก่อสร้าง